ถามว่าหลังจากได้ปฐมฌานแล้วเอาปฐมฌานเป็นบาทแห่งการเดินวิปัสสนาญาณได้ไหมได้ แต่โดยส่วนใหญ่คนที่ได้ปฐมฌานฝึกมาอย่างนี้แล้วเขาฝึกถึงจตุตถฌานถึงอรูปฌาน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ จตุตถฌานจะมีความแนบแน่นถ้าในพุทธพจน์ อรรถกถาทั้งหลายถ้าได้ถึง จตุตถฌานหรือได้ปัญจมฌานเนี่ยเขาเรียกว่าสมันนาคตจิต จิตที่พร้อมด้วยองค์8มีสมาหิตะ ปริโยธาตะเป็นต้นจนถึงกัมมนียะ ศัพท์นั้นก็คือ จะเป็นตัวสมาธิที่มีความเสถียรมากที่สุดและมีพลังมากที่สุด สงบด้วยเยือกเย็นด้วยมีพลังด้วยใสสะอาดมองเห็นอะไรได้ชัดด้วยเป็นฐานที่ดีที่สุดแห่งการเดินวิปัสสนาญาณถ้าท่านทั้งหลายได้ปฐมฌานแล้วเนี่ยใช้เวลาอีกไม่นานเลยปัญจมฌานเนี่ยแปลว่าเป็นเรื่องไม่ยากแล้ว เพราะบุคคลที่จะได้ฌานจิตได้ก็ต้องเป็นติเหตุกปฏิสนธิอยู่แล้วใช่ไหมแสดงว่าท่านทั้งหลายเนี่ยเข้ามาในหมวดของบุคคลที่ ฝึกได้ ฝึกได้ ฝึกได้เนี่ยพระพุทธเจ้าฝึกได้สาวกพระพุทธเจ้าฝึกได้ใช่ไหม ฝึกได้เป็นกำลังใจต้องฝึกเป็นหน้าที่เราต้องฝึกให้ได้ เป็นหน้าที่ของเราท่านทั้งหลายเนี่ย ถ้าได้จตุตถฌานหรือปัญจมฌานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น จิตที่มีพลังเป็นฐานที่ดีที่สุด ของการที่จะเป็นไปเดินจะได้จิตประเภทนี้แล้วเนี่ยจะน้อมไปเพื่อเดินวิปัสสนาญาณก็เร็ว ชัดหมายแต่ต้อง มีคำสอนกำกับนะต้องมีคู่มือการปฏิบัตินะคือคำสอนพระเจ้านะ ไม่ใช่ว่า จิตเป็นสมาธิแล้ว เห็นเองเนี่ยไม่มีในพระศาสนา ถ้าอย่างนั้นอาราลดาบทอุทกดาบทเนี่ยได้สมาธิก่อนทำไมไม่ได้อะใช่ไหม สมาธิงภิกเวบาเวถาสมาหิโตยถาภูตังปชานาติชอบยกพุทธพจน์ตรงนี้มากล่าวกันเนี่ยต้องระวังนิดนึงตรงนี้มีนัยยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิดเมื่อภิกษุมีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงเขาต่อยอดต้องอ่านให้จบต้องศึกษาให้จบว่ารู้ชัดอะไร นะต้องไปต่อยอดในการรู้ทุกขสัจตามความเป็นจริงรู้สมุทัยสัจจะตามความเป็นจริงรู้นิโรธสัจจะตามความเป็นจริงรู้มรรคสัจจะตามความเป็นจริงเรารู้อย่างไร ก็ไปต่อยอดเดินวิปัสสนาญาณอย่างไรถึงจะรู้ทุกขสัจถึงจะรู้สมุทัยสัจจะนิโรธสัจจะแล้วก็ประกอบมรรคสัจจะในกรณีแห่งการไปพิจารณาแทงตลอดอริยสัจมีหลักการวิธีการปฏิบัติอยู่ ในพระศาสนาของพระชินเจ้าเนี่ยสมบูรณ์แบบคือตรงนี้แหละตรงที่ว่า บอกทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนแต่เราจะไปค้นเจอยังไง <laughs> ใช่ไหมวางไว้ตรงสุดตูดนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยบุคคลที่มีความรู้มีความชำนาญมาบอกใครได้ครูอาจารย์ที่ชำนิชำนาญตรงนี้ก็เป็นบุญนั่นลักขณูปนิชฌานเนี่ย อันนั้นต้องไปต่อเพราะต้องทำฌานสอง คืออารัมมณูปนิชฌานคือสมถะเป็นฐาน แล้วก็ลักขณูปนิชฌานก็คือวิปัสสนาญาณนะ ถามว่าวิปัสสนาญาณก็ต้ององค์ธรรมได้แก่อะไรมหากุศลญาณนะสัมปยุต สี่ เพื่อที่จะทำวิปัสสนาญาณเนี่ยไปรู้อะไรขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18สัจจะ4อินทรีย์22จบลงด้วยปฏิจจสมุปบาทอันนี้คืออารมณ์ของวิปัสสนาญาณหรือตัวละครของการไปเดินไปดูวิปัสสนาญาณต้องไปดูความเพียรสติปัญญาต้องไปดูไอ้ตัวละครเหล่านี้ แล้วไปแยกแยะตัวละครเหล่านี้อ่านตัวละครเหล่านี้ให้ชัด เมื่อสามารถรู้รายละเอียดของตัวละครเหล่านี้เบ็ดเสร็จเขาเรียกว่าเป็นผู้ดู ได้อย่างชัดแจ้งแล้วก็ว่าสมควรได้รับประกาศนียบัตรของผู้ดูที่ดีที่สุด <laughs> ใช่ไหม ได้รับประกาศนียบัตรจากพระพุทธเจ้า นะประกาศนียบัตรในที่นั้นก็คือเป็นพระโสดาบันสกทานาคาเป็นพระอรหันต์เนี่ยแปลว่า ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วเนี่ยตอนนี้เรา กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีลักขณูปนิชฌานก็เลยไล่ไปตามดับ ได้ฌานจิตเหล่านี้ฌานจิตเดินวิปัสสนาญาณต้องกลับไปใช้มหากุศล เวลาเดินวิปัสสนาญาณต้องไปใช้มหากุศลใช่ไหม แม้ฌานจิตยังต้องใช้มหากุศลเลย ใช้มหากุศลเป็นบาทฐานเดินไปตามลำดับ แล้วก็ไปจ่อถึงอุปจาระ แปลเปลี่ยนจากอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาพอเป็นอัปปนาสมาธิก็เปลี่ยนจากมหากุศลเป็นรูปาวจรกุศล เป็นรูปาวจรกุศล เมื่อได้รูปาวจรกุศลเป็นฐานแล้วกลับมาใช้มหากุศลต่อ คือวิปัสสนามหากุศลญาณสัมปยุต กลับไปดูตัวรูปาวจรเป็นต้นเหล่านี้แหละหรือดูตัวไอ้รูปนามขันธ์ห้าทั้งหมด ถ้าถามว่าปฐมฌานเนี่ย รูปาวจระปฐมฌานนจิต หนึ่งนะ ในนั้นมีอะไรวิตก วิจารปีติสุขเอกคตา วิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเป็นสังขารขันธ์องค์ฌาน ในนั้นมีเวทนาด้วยไอเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ มีสัญญาเจตสิกในนั้นด้วยเป็นสัญญาขันธ์ แล้วก็มีจิตซึ่งตัวปฐมฌานจิตเป็นวิญญาณขันธ์ แล้วจิตเหล่านี้อาศัยอะไรเกิดอาศัยหทัยวัตถุเป็นรูปขันธ์สรุปก็คือขันธ์ห้าเนี่ย ผู้ปฏิบัติหรือโยคีทั้งหลายก็ต้องมาฉลาด ต้องเอาสติเอาปัญญาความเพียรที่สร้างสรรค์มาวิจัยอะไร วิจัยตัววิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเป็นต้นแล้วก็วิญญาณหรือธรรมะที่ประกอบทั้งหมดแล้วก็เจาะลงไปที่รูปธรรมด้วยสรุปก็คือแยกรูปแยกนามของตัวปฐมฌานนี่แหละ หทัยวัตถุเป็นรูปขันธ์ แล้วก็หทัยวัตถุอาศัยดินน้ำไฟลมเกิดขึ้นก็เป็นรูปขันธ์ก็คือมหาพุทธรูปอุปาทายรูปกระแสขันธ์ ตัวปฐมฌานมีวิตกวิตกเป็นสังขารขันธ์วิจารเป็นสังขารขันธ์ปีติเป็นสังขารขันธ์ สุขเป็นเวทนาขันธ์ เอกคตาเป็นสังขารขันธ์ จิตเป็นวิญญาณขันธ์ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือขันธ์ห้า ก็ไปเห็นว่าแม้นามธรรมที่เป็นฌานจิตเนี่ย ก็มีการเกิดดับสืบต่อเขาเรียกไม่เที่ยง แล้วก็ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เบียดเบียนบีบคั้นเป็นทุกข์ ฌานจิตเหล่านี้แต่ก่อนไม่มีก็มีขึ้นด้วยเหตุปัจจัยก็เป็นอนัตตาเกิดจากเหตุปัจจัย เห็นความจริงแยกรูปแยกนามไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่อัตตาตัวตนเราเขา ฌานจิตก็ดีผู้ได้ฌานก็ดี ไม่ได้มีโดยสมมุติโดยปรมัตถ์หรอกมีโดยสมมุติโดยปรมัตถธรรมก็คือรูปนามขันธ์ห้าที่เป็นฌานเป็นฌานจิต และฌานจิตเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงยังไงเป็นทุกข์ยังไงเป็นอนัตตายังไง พิจารณาเบ็ดเสร็จยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์เป็นวิปัสสนาญาณก็มหากุศลญาณสัมปยุตไล่ไปตามดับ ตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณเป็นต้นไปตามลำดับไล่ไปตามลำดับ ปัจจยปริคญาณสัมมสนญาณอุทยพยญาณไล่ไปจนถึง สังขารุเปกขาญาณอนุโลมญาณมรรคญาณเกิดขึ้น ผลญาณเกิดขึ้นก็เป็นพระโสดาบัน เห็นไหมก็โลกุตระทันทีพัฒนาจากมหากุศลเนี่ยไปสู่โลกุตระจิตเมื่อได้โลกุตระจิตที่เป็นอริยมรรคอริยผลแล้วนั่นแหละ จึงชื่อว่าลักขณูปนิชฌานเนี่ยประสบความสำเร็จครั้งแรก วิปัสสนาญาณประสบความสำเร็จครั้งแรกได้บรรลุเป็นพระเสกขบุคคลเป็นพระโสดาบันในพระศาสนาเป็นผู้มีความเที่ยงแท้ที่จะต้องปรินิพพานไม่เกิน7ชาติ อันนี้แปลว่าเข้าถึงโลกุตระสรณคมเรียบร้อยนี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ พอมองเห็นไหม นี่คือเส้นทางของพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เราจะต้องไปให้ถึง <laughs> ไปให้ถึง
มีคนยกมือครับ
เชิญเหลือ5 นาทีเชิญนะ ถาม
อยู่ไหนหาโยมท็อปไม่เจอ
โยมถ้าผิด